เศรษฐกิจภายในของเขมรวันนี้ก็เจ๊งชิบหายกันไปเรียบร้อยธนาคารปิดตัวปิดตัวลงไปอีกห้าที่นะครับแล้วจอจะปิดอีกหลายที่คือพูดง่ายๆว่าทยอยกันปิดเพื่อไม่ให้ชาวเขมรตกใจล่าสุดนะครับในประเทศเขมรวันนี้เองมีการก่อบอร์ดประท้วงบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่ของจีน เขมรลุกฮือคนตกงานเพิ่ม และไอ้พวกที่ตกงานไปเมื่อประมาณปีปีที่แล้วต้นปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ อีกจำนวนหลายพันคนเลยนะครับวันนี้ก็ออกมารวมตัวกันตะโกนอยู่หน้าโรงงานเรียกร้องสิทธิ์ และไอ้พวกที่หลังจากนะครับไอ้ฮุนเซนบอกให้กลับมาบ้าน และมาหางานทำแล้วมาตกงานอยู่ในเขมรอีกเป็นแสนคนเลย วันนี้ก็รวมตัวกันได้ประมาณ หกเจ็ด พันคนก็มายืนหน้าโรงงานและมาด่าทอเจ้าของโรงงาน นะครับไม่ได้ด่าผู้นำตัวเองนะแต่มาด่าทอเจ้าของโรงงานซ้ำร้ายด่าประเทศไทยด้วยเขาบอกว่าประเทศไทยคือต้นเหตุของการที่ทำให้คนเขมรตกงานมันไม่โทษผู้นำมันเลย ผมไม่แปลกใจแล้วครับมันโทษผู้นำมันไม่ได้ถ้ามันโทษผู้นำมันปุ๊บติดคุกปั๊บเลย โทษผู้นำมันปุ๊บติดคุกปั๊บแล้วถ้าคิดอย่าคิดนะครับว่าคุกจะไม่พอขังคุกเขมรเพียบ ยังไม่แปลกใจแล้วครับนะฮะ เรื่องของสวัสดิการคนงานที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก็ก็ก็ลดลงรัฐบาลก็ทอดทิ้ง นะครับหลายคนบอกยังไงรู้ไหมครับไอ้คนที่ไปชุมนุมแม่งบอกไงรู้ไหมแม่งบอก เนี่ยถ้าเราตกงานอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราก็ถูกแล้วถูกบังคับให้ไปทำงานที่ไทย โอ้ยพวกมึงถามกูแล้วหรือยังเขมร เนี่ยฮุนเซนสติแตกเลยนะมีข่าวออกมาในเขมรบอกว่าพลเอกเตียบันตกฮอดับคนระดับพลเอกเตียบันแม่งโดนเฟซบุ๊กเขมรของคนเขมรซึ่งใครก็ไม่รู้ไปโพสต์แขวนรูปชาตะมรณะเชื่อไหมข่าวนี้ไอ้ฮุนเซนไม่มีพูดถึงเตเซียฮานี่นั่งเงียบกิ๊บเตียบันก็นั่งเหงาอยู่ในบ้านไม่กล้าขึ้นฮอเลยทีนี้ต่อไปนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนจะขึ้นรถลงเรือจะไปเหนือร่องใต้นี่กูว่าปั่นจักรยานแล้วล่ะอย่างเงี้ยปลอดภัยสุดแต่กลับไม่มีใครคิดจะตามเรื่องนี้ไม่มีใครคิดที่จะดำเนินคดีกับไอ้คนที่โพสต์ตรงนี้นี่คือในส่วนของเขมรนะผมมองว่ามันแปลกนั่นมันคือการส่งสัญญาณของฮุนเซนหรือเปล่าเพราะว่าคนที่คิดทรยศหักหลังฮุนเซนเนี่ยอย่างอดีตผบ.ตำรวจเขมรก็นั่งฮอตกมาคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก่อนหน้านั้นก็อุบัติเหตุทางรถยนต์ตายกันบ่อยอะทำไมถึงต้องหนีสไลดึกก็ต้องหนีหินบุญเฮียงก็ต้องหนีมึงไม่หนีมึงก็ตายแบบไอ้พวกนี้จริงไหมยังไงมึงก็ต้องหนีฉะนั้นคุณสังเกตเนี่ยพอหลังจากมีข่าวนี้เกิดขึ้นเนี่ยสองพ่อลูกตระกูลเตียนี่เงียบกริบเหมือนกันเนี่ยรูดซิปปากต้องไม่พูดถ้าพูดเดี๋ยวตายแล้วตอนนี้กำลังทหารในมือก็ไม่มีตอนนี้กำลังทหารในมือก็ไม่มีเป็นแค่รองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมคอยผ่านหนังสือพูด ง่ายๆว่าตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมของพลเอกเตเซียเฮฮาฮาเนี่ยเป็นแค่ไปรษณีย์ให้กับนายฮุนมาเน็ตเท่านั้นเฮ้ยไปประชุมดิเฮ้ยไปประชุมดิเฮ้ยไปประชุมดิไปประชุมเสร็จตัดสินใจไม่ได้อีกต้อง say hello เดี๋ยวประออนโกนปะไรจะเกษียณอังโกนมากูระเบิดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องถามกันอีกว่าตกลงจะเอายังไงคุยกันไม่จบตกลงกันไม่ได้นี่คือสิ่งที่นายฮุนเซนประกาศศักดาว่าใครขวางกูตายไอเตียบันมึงเป็นเพื่อนกูก็จริงแต่ถ้ามึงขวางทางกูก็อยู่ร่วมโลกกันไม่ได้มึงจะไปเป็นอินทรีทองที่ไหนก็เรื่องของมึงแต่มึงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้ฉะนั้นไอ้ฮุนเซนเขาส่งสัญญาณเตือนเอาไว้ว่ามึงอยู่ร่วมโลกกับกูไม่ได้ถ้ามึงทะลึ่ง จริงๆแล้วผมเห็นโอกาสที่ตระกูลเตียเนี่ยนะจะสำเร็จมรรคผลเนี่ยหลายรอบมากเลยนะจีนพยายามส่งสัญญาณเตือนอยู่ตลอดเวลาว่ามึงพร้อมหรือยังมึงพร้อมหรือยังจะกล้าก็กล้าไม่แม่งพอถึงวันนั้นเอ้าเฮียใจเย็นผมป่วย จริงๆนะไอ้ห่าแม่งนี่คือความผิดพลาดครั้งใหญ่หลวงเลยนะฉะนั้นโอกาสใหม่กำลังจะมาถึงโอกาสใหม่กำลังจะมาถึงคราวนี้เนี่ยจีนติดอาวุธเขาเรียกว่าติดเขี้ยวเล็บติดปีกให้กับตระกูลเตียแล้วนะรับส่งเรือไทยห้าไอ้ศูนย์ห้าหกอ่ะเห็นว่าเรือไทยศูนย์ห้าหกนะไอ้เรือลำนั้นนะกูว่าเผลอๆแล้วแม่งแล้วเดี๋ยวเรือลำที่สองกำลังจะเสร็จแล้วนี่ผมถ้าที่ผมทราบจากจีนนะมีคนเขาบอกมาว่าเรือลำที่สองตอนนั้นต่อไปได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้ก็น่าจะต่อใกล้เสร็จเดี๋ยวกูว่าเรือลำนั้นนะแม่งมาพร้อมจรวดแม่งมาพร้อมขีปนาวุธลำแรกอาจจะไม่มีอะไรไงแต่ลำที่สองที่แม่งมากูว่าแม่งขนมาตรงนั้นน่าจะมีโอกาสและที่สำคัญที่สุดตอนนี้นายฮุนเซนสติแตกแม่งเที่ยวรบกับเขาไปทั่วเลยทะเลาะกับเขาไปหมดล่าสุดมีการขู่ไปที่เวียดนามบอกว่าถ้ามึงยังไม่เลิกทำถนนอีกเดี๋ยวกูจะยิงมึงนะนี่นี่ขู่เขาว่าจะเอา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ไปตรงแนวชายแดนเตรียมจะจ่อยิงเวียดนามกูพูดตรงๆนะกูไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยเพราะกูรู้ว่าฮุนเซนไม่กล้ากับเวียดนามฮุนเซนไม่กล้ายังไงก็ไม่กล้าต่อให้ฮุนเซนฆ่าเมียต่อให้เวียดนามยิงจรวดฆ่าเมียมันตายเนี่ยกูว่าฮุนเซนแม่งบวชให้เวียดนามเลยบอกสาธุเฮียผมบวชให้กันแล้วกันมันกลัวเวียดนามจะตายห่าแล้วมันไม่ใช่กลัวแค่เวียดนามแม่งกลัวลาวผมถึงตั้งข้อสังเกตไงว่าวันนี้ ไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับมันเหมือนหมาจนตอกแล้วตอนนี้อะไรก็ได้แล้วมันมีอยู่สองอย่างอย่างแรกคือกูขายประเทศให้กับอเมริกาหมายถึงว่ากูกู้เสร็จแล้วกูไปแม่งเลยนี่เนี่ยมันก็ต้องดูว่าอเมริกาเนี่ยเขาจะให้เงินมันยังไงเพราะอย่าลืมนะ ไอ เอ็ม เอฟ ก็คืออเมริกานะ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยคืออเมริกาแล้วที่จีนลงทุนอยู่ตอนนี้ฉะนั้นมันถึงโดนเรียกเก็บเงินค่าต้นไอ้เงินต้นเงินดอกเบี้ยที่สนามบินเตโชที่มันโดนจีนเรียกเก็บอยู่ตอนนี้คือเหมือนจีนก็จะไหวตัวทันและสุดท้ายคุณคอยดูนะคุณคอยดูเกมมันจะมีพลิกเกมจะมีพลิกงานนี้ถ้าสมมุติเตเซียฮาเตียบันไม่กล้าทำการรัฐประหารทั้งๆทที่มีจีนคอยสนับสนุนอยู่ผมว่าจีนเนี่ยแหละถ้าไม่จักกาวุธก็ซื้อตัวสมรังสีเลยบอกไปมาเลยเดี๋ยวกูเชียร์เองแต่มึงอย่าไปยุ่งกับอเมริกาก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ผมว่าอย่างหลังก็คงยากแต่อย่างแต่อย่างถ้าเกิดติดต่อกับจักกาวุธเนี่ยก็มีโอกาส ต้องไม่ลืมนะครับเขมรไม่มีสมบัติอะไรเหลือแล้วนะทรัพยากรธรรมชาติโดนฝรั่งเศสโดนจีนแดกไปหมดแล้วนะทุกอย่างไม่เหลือแล้ววันนี้อเมริกาที่ต้องมาลงทุน ไอ เอ็ม เอฟ ถ้า ไอ เอ็ม เอฟ ให้เงินกับเขมรหนึ่งแสนล้านบาทเป็นเงินไทยสมมุตินะถ้าเขาจะให้เขาไม่ได้ให้ก้อนเดียวเขาให้เป็นงวดงวด ผมว่าอย่างที่สองเนี่ยน่าจะน่าจะยากเพราะว่าจีนไม่เอาสมรังสีอยู่แล้วแต่จีนอาจจะเอาจากกาวุธเพราะอย่างน้อยก็เชื้อเจ้าจีนอาจจะมีการรับปากคุ้มครองดูแลให้รับรองว่าประเทศนี้เป็นของมึงและทุกอย่างกูจะลงทุนให้เพราะเขาต้องการที่จะปิดทางไม่ให้อเมริกาเข้ามาแต่แต่พูดตรงๆนะถ้าเกิดสมมุติว่าเขมรกู้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้นี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะสำหรับจีนนี่เป็นเรื่องใหญ่นะ ใหญ่กว่าที่ญี่ปุ่นทะเลาะกับจีนอีกผมจะบอกให้เห็นมันเหมือนกับไม่มีอะไรนะวันนี้ผมประเมินสถานการณ์ญี่ปุ่นกับจีนแล้วมันไม่ยิงกันหรอกเลอะเทอะ แต่เขมรเนี่ยของจริงเขมรนี่ของจริงนะเพราะอเมริกายังไงเขาก็ต้องอยากจะได้เขมรไว้ไว้ไว้ส่วนหนึ่งอย่างน้อยการเข้าออกทางทะเลอ่ะคือเขาเข้าออกแบบกูไม่ต้องอายใครอ่ะทุกวันนี้ที่อเมริกอเมริกาไม่มาจอดเรือไอ้ท่าเรือไอ้ตรงสีหนุวิลเนี่ยก็เพราะจีนแม่งขวางอยู่ไงเข้าใจว่าแต่วันนี้เนี่ยนะครับการที่ปล่อยให้เขมรกู้เงินได้และเป็นไปตามหลักกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายฉะนั้นอเมริกาก็ต้องการแต่ถามว่ามากไหมถึงขนาดต้องลงทุนแสนล้านเลยไหมผมว่าไม่หรอกแรกเริ่มเดิมทีอเมริกาเขาก็ไม่ได้มาสนใจไทยไม่ได้มาสนใจเขมรไอ้มึงจะทะเลาะกันเขาไม่ได้อยากจะยุ่งกับมึงหรอกไอ้นี่มันประเทศเล็กๆเขาอยากจะไปปล้นน้ำมันก็อยากจะไปนู่นช่วยอิสราเอลฆ่าฆ่าคนนู่น แต่แม่งเสือกจังหวะไงฮุนมาเน็ตส่งจดหมายตรงไปถึงประธานาธิบดีเลยจ่าทำเลยไอ้จ่าทำก็รับเอกสารเสร็จเอ้าไอ้มาเลเซียเรียกกูอีกจังหวะเลยไทยแม่งมีแร่เออแร่แร่เอิร์ธอยู่เดี๋ยวไปคุยกันทีเดียวเลยไปสร้างบารมีอเมริกามาไม่ขาดทุนเอาพูดง่ายๆมาไม่ขาดทุนแล้วคุณรู้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวต้นเดือนหน้าเนี่ยจ่าทำกูก็บุกจีนไปจับมือกับสีจิ้นผิงฮัลโหลเซสเฮยูซี่เฮยซี่เฮยซี่เฮาวะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวญี่ปุ่นแม่งก็มาจีนอีกเออเนี่ยคุณรู้ว่าก็ถึงถึงที่บอกไงบอกว่าถ้าการเมืองกับการเมืองเนี่ยเขาไม่มีปัญหากันเนี่ยแต่ผู้ปฏิบัติในแต่ระดับชั้นเนี่ยมันจะมีปัญหากันไอ้เรื่องการเมืองเป็นเรื่องนโยบายเขาไม่ทะเลาะกันหรอกก็ผมถึงบอกไงจีนกับญี่ปุ่นมันละครน่ะถ้ายิงกันจริงๆเนี่ยกูว่าอเมริกาแม่งโดนหนีเลยอเมริกาทิ้งญี่ปุ่นเลยนะเรื่องอะไรกูจะไปเจ็บตัวแทนญี่ปุ่นเนี่ยกูก็แค่ดูมึงไงกูแค่นั่งเช็คของไงว่าจีนจะเล่นอะไรบ้างถ้าเกิดสมมติจีนถล่มญี่ปุ่นญี่ปุ่นต่อสู้มาเกาหลีจะอยู่ยังไงเกาหลีจะช่วยญี่ปุ่นหรือจะอยู่นิ่งๆวางตัวเป็นกลางแล้วใครจะมาช่วยถล่มญี่ปุ่นนอกจากจีนอาวุธที่ใช้มีอะไรบ้างเพราะพวกนี้เวลาเขารบเนี่ยเขาโชว์ของ top ๆทั้งนั้นอเมริกาบอกโอ้ใจเย็นๆเดี๋ยวเราช่วยนะเดี๋ยวขอเช็คของก่อน จีนเนี่ยอาจจะลงมือเองอาจจะต้องเปลี่ยนตัวละครแล้วถ้าเปลี่ยนตัวละครมาเนี่ยเตียบันเนี่ยลำบากไม่มีแผ่นดินอยู่นะมึงกับคนไทยไม่ต้อนรับนะเตียบันเนี่ยไม่เอานะมึงเป็นคนไทยแล้วมึงไปอยู่เขมรเป็นพลเอกแล้ววันนี้คืนดีมึงจะบอกว่ามึงจะเป็นคนไทยมึงจะกลับมาไทยเนี่ยไม่ได้นะเว้ยคนไทยแม่งต้องประท้วง วันนี้ทูตรัสเซียประจำประเทศไทยได้เดินทางมามอบพระบรมฉายาลักษณ์ของพระเจ้าซานิโคลัสที่สองที่ทั้งสองพระองค์กับพระพุทธเจ้าหลวงอ่ะในหลวงรัชกาลที่ห้าเนี่ยที่ทรงฉายพระที่ทรงฉายภาพคู่กันนั่นแหละ รู้ไหมครับว่าการที่รัสเซียผมเคยบอกแล้วไงผมเคยบอกแล้วว่ารัสเซียเนี่ยเป็นคนเอาเราเข้าไปในกลุ่มบริกของจีนตอนนั้นจีนยังไม่ให้เรานะเพราะเราเนี่ยยังยังตุกยังเล่นอยู่กับอเมริกาอยู่จีนเขาไม่เอาเราเข้าจนรัสเซียยังบอกว่าเอาเข้าไปเถอะเออนะจำไม่ได้เหรอเขาเคยช่วยเราอะจีนแม่งก็ต้องตัดใจเอาเราเข้าไปตอนนั้นคือจีนเขายังไม่ไว้ใจเราตอนนู้นไงเพราะเรายังแม่งบ้าเครื่องยนต์จากเยอรมันไอ้จีนก็บอกไอ้ที่เครื่องยนต์เยอรมันเนี่ยมันก็จ้างกูผลิตนี่แหละมึงก็บ้าบอคอแตกก็บอกมาซื้อเครื่องยนต์ที่กูมันมีหลายราคามันมีหลายเกรดมึงจะเอาแบบอะไรอ่ะเอาแบบเกรด A เกรด triple A หรือเกรด สี่ เอ เกรด ห้า เอ ถ้าเกรดเกรด A เลยเนี่ยก็เครื่องนึงก็หลายล้านหลายสิบหลายร้อยล้านแต่ถ้า triple A ก็ประมาณประมาณไม่กี่สิบล้าน มึงขับสตาร์ทสองสามทีก็เป็นไงใบพัดหลุดสายพานหย่อนโซ่ขาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามึงเอาเกรด A อย่างที่กูใช้เลยก็เป็นหลายร้อยล้านก็ซื้อสิเยอรมันก็ซื้อจากกูกูว่ามันคนผลิตบล็อกให้เยอรมันเองแล้วมันก็พยายามไปดิ้นรนไปเอาถึงเยอรมันจนเยอรมันบอกขายไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไปติดสัญญาตรงที่ว่าเราห้ามขายอาวุธให้กับอาวุธที่เป็นของประเทศคนละค่ายกัน จนกระทั่งจีนแม่งหมั่นไส้บอกว่ามึงไม่ซื้อเดี๋ยวกูยึดเรือคืนกูเดี๋ยวกูจะให้ใครเขมรกูจะให้เขมรใช้โอ้โหเขมรแม่งดีใจบอกเป็นไงเสียมพ่อจะยกให้กูแล้วสุดท้ายเป็นไงครับเพราะอะไรฮะพอเปลี่ยนรัฐมนตรีเสร็จปุ๊บบิ๊กเล็กเขาบอกว่าเอาของจีนนี่แหละเอาของจีนอย่าอย่าอย่าไปยึกยักอีกเลยเพราะเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแม่งมีเรือดำน้ำกันหมดแล้วเขมรยังมีเลยเรือเล็กๆอ่ะลำเรือเหมือนเรือญี่ปุ่นสมัยก่อนขับไปแล้วตายอ่ะอะไรแบบเนี้ยฉะนั้นไทยต้องมีควรจะมีแล้วมาตัดตอนกันอยู่อย่างนั้นนะซื้อรถถังก็ไม่ให้ซื้อนะซื้อเครื่องบินก็จะไม่ให้ซื้อซื้อรถหุ้มเกราะก็จะไม่ให้ซื้อแต่ปากก็พร่ำบอกว่าเราต้องลดขนาดกองทัพและไปเพิ่มเทคโนโลยีพอเขาจะเพิ่มเทคโนโลยีบอกไม่ให้เขาซื้อนี่มึงมันส้นตีนอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ไอ้พวกหาเนี่ยแล้วแม่งคุยกันโอ้โหอย่างกับตัวเองแม่งเป็นฮีโร่ตัดงบประมาณทหารได้เปล่าเลยบางอย่างมันต้องใช้แล้วสิ่งที่มึงพูดกับสิ่งที่มึงทำมันย้อนแย้งกัน วันนี้รัสเซียได้เดินทางออกจากสถานทูตตัวเองคือต้องไม่ลืมนะครับทูตเนี่ยเวลาพูดหรือเวลาเขาส่งเมสเสจไปไปที่ไหนก็ตาม มันเป็นการรับนโยบายมาจากผู้นำประเทศนั้นๆว่าเฮ้ยมึงช่วยส่งข้อความนี้ไปประเทศไทยมึงช่วยทำเรื่องนี้ไปถึงมือประเทศไทยนั่นหมายความว่าทูตเนี่ยต้องพูดในนามประเทศทูตมันจะซีซัวพูดไม่ได้และเขานำพระบรมฉายาลักษณ์ทั้งสองพระองค์เอามามอบให้มันเป็นการตอกย้ำว่านี่ไงกษัตริย์อดีตกษัตริย์ของเรากับกษัตริย์ของท่านเป็น my friend เป็น my friend กันเขมรเห็นเป็นไงบอกเอาแล้วกูอะบอกกษัตริย์มึงรอฝรั่งเศสกษัตริย์ไทยไม่เคยคุกเข่าให้ใครกษัตริย์ไทยเนี่ยไม่เคยคุกเข่าให้ใครไม่เหมือนกษัตริย์เขมรไปคุกเข่านั่งพื้นให้กับประชาพลเรือนที่เป็นตัวแทนราชสำนักไม่มีที่มาที่ไปของสายเลือด กษัตริย์ไทยไม่มีอย่างนั้นเรามีการสืบทอดด้วยกฎมนเทียนบานมีการสืบสายพระโลหิตชัดเจนมีการไล่ลำดับลงมาชัดเจนนี่คือกษัตริย์บ้านเราแต่กษัตริย์บ้านแม่ใครก็ไม่รู้จู่ๆก็มาเป็นจริงไหมอย่างฝรั่งเศสตอนนั้นที่เอาสีหนุขึ้นมาเป็นน่ะจริงๆมันต้องตั้งพ่อขึ้นมาเป็นแต่ฝรั่งเศสบอกโอ้ดูแล้วเอาไอ้สีหนุดีกว่าที่ไหนได้เพราะเอาไอ้ตัวมาแม่งฉลาดเป็นกฎเลยสุดท้ายฝรั่งเศสก็โดนกดดันจนกระทั่งต้องคืนอะไรเอกราชแล้วการคืนเอกราชแม่งก็ไม่ยอมคืนประเทศไทยด้วยแม่งทำสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกแม่งทำอยู่กับเราแต่พอเวลาคืนแม่งคืนให้เขมรแล้วเวลาเก็บตังก็มาเก็บตังที่กูอนุสัญญาโตเกียวก็นี่ก็เหมือนกันอนุสัญญาโตเกียวทำที่กรุงโตเกียวฝรั่งเศสแม่งยังบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาขอตังประเทศไทยอีกหกสิบล้านฟรังบอกเราพัฒนาดินแดนของขอมที่มึงดูแลอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระตะบองศรีโสพลเสียมราชนะประจันตคีรีเขตเราพัฒนาให้เรียบร้อยแล้วกูขอตังค์หกสิบล้านฟรังไทยก็บอกอ้าวงั้นก็โอเคพอทำเสร็จได้ตังค์เสร็จปุ๊บสงครามโลกแม่งเสือกมาพอดีฝรั่งเศสแม่งวิ่งไปหาอเมริกาบอกจาจานี่ไงหลักฐานเสียมันพวกเดียวกับญี่ปุ่นเลยไอ้จาไอ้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 ลุงแซมแม่งก็บอกอ่ะนั่นไงนี่ไงมันจะล่อเราเป็นเมืองขึ้นนะอเมริกานะอังกฤษแม่งพอรู้ปุ๊บแม่งบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวรอกูด้วยรอกูด้วย มีรัสเซียเนี่ยที่ถูกเชิญจะมาเฉือนเราเนี่ยตอนนั้นเป็นโซเวียตเขายังไม่มาเขายังไม่มาเขาไม่ได้มาทะเลาะอะไรกับเราจนกระทั่งเขามาสนับสนุนเวียดนามเนี่ยแหละและเราเนี่ยไม่ยอมไปเป็นคอมมิวนิสต์มันจะไปเป็นได้ยังไงบ้านเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์เออฝรั่งเศสนี่ตัวพ่อเลยพ่อขอทานและทุกปีเขาจะมีการประชุมนะเขาจะมีการประชุมบรรดาลูกๆขอทานประเทศไหนที่เคยอยู่ใน under ของฝรั่งเศสทุกปีก็จะมีการเรียกประชุมซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นเขมร บอกตรงๆนะไม่ได้มีความภาคภูมิใจกับการประชุมแบบนี้เลยเพราะมันเป็นการเรียกให้มาย้อนระลึกว่าอดีตมึงเคยเป็นเมืองขึ้นของกูไอ้เขมรไม่ใช่เป็นแค่เมืองขึ้นไอ้เขมรเป็นอาณานิคมและไอ้ประเทศชอบกวักมือเรียกชาวบ้านฝรั่งเศสกำลังล่องเรือดีๆแม่งเป่านกหวีดปิดปี้ปิดทหารเดินมาขอยาดูดนิดฝรั่งเศสแม่งมองหันวับไปทางเรือเอ้านั่นมีเกาะแม่งหันหัวเรือคนเขมรโห่ร้องยินดีต้อนรับปูพรมแดงฝรั่งเศสเดินมาบอกมีอะไรเหรอบอกไอ้นโรดมบอกมาปกครองบ้านผมหน่อยได้ป่ะฝรั่งเศสบอกอ่ะก็ดีเด้ <laughs> เฮ้ยพวกเราดับเครื่องเว้ยจอดแม่งตรงนี้เป็นการชั่วคราวก่อนไอ้นั่นโรดมมันเกลียดคนไทยเพราะคนไทยเคยปกครองมันผมเคยเล่าให้ฟังแต่ก่อนในสมัยกรุงกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเราก็ปกครองมันมีการสถาปนากษัตริย์มันเสร็จพอมาในสมัยกรุงธนบุรีเราก็มีการสถาปนาโดยสมเด็จพระเจ้าทักษิณมหาราชก็คือไอ้ณองค์โนนเนี่ยแหละแต่ก่อนก็มีณองค์ด้วงณองค์เองณองค์โนนไอ้ตระกูลณนี่แหละนี่มันฆ่ากันเองก็ถึงบอกเขมรมันไม่ยอมรับไอ้ตะเซาะปะแอมเพราะอะไรเพราะตะเซาะปะแอมก็ไปฆ่าพระเจ้าชัยวรมันมันก็กลัวโดนล้อไงว่าประเทศมึงแม่งฆ่าผู้นำแล้วมาใหญ่กันเองและที่สำคัญคนไม่ได้เลือกเป็นกษัตริย์ในตะเซาะปะแอมเนี่ยสัตว์เดรัจฉานเลือกที่สำคัญคือสัตว์เดรัจฉานเลือกช้างไปหยุดอยู่หน้าใครคนนั้นเป็นกษัตริย์คนดีๆมีมันสมองก็ไม่เลือกเสือกไปเลือกอะไรเอาสัตว์เดรัจฉานไปเลือกก็เลยได้เดรัจฉานขึ้นมาจริงๆนะ